สวัสดีครับผม พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มากินนำกันเนาะ นี่ มื้อนี้ได้หมี่กะทิ หมี่กะทินี่ก็ลวกเส้นนุ่มๆ นิ่มๆ กะถั่วงอกก็ลวกเสร็จเรียบร้อย กะแตงหั่นซอย นี่ก็ลวกพอหมาดๆ โอ้ย ใส่ลงไปในชามจัมโบ้จัมโบ้ มื้อนี้หิวอยากกินหมี่กะทิครับ ของแซ่บเด้อ นี่ก็จะมีผักเสริม ผักสดๆ นี่ก็แตงหั่นซอยเป็นชิ้นเลยครับ นี่เอาชิ้นใหญ่ๆ เนาะ เคี่ยวกรอบๆ นี่ก็กะหล่ำปลีหั่นซอยเป็นชิ้นพอดีพอดี เน้นผักเยอะๆ มีประโยชน์ต่อร่างกาย มีวิตามินดีๆ ครับ นี่ครับผม น้ำยาหมี่กะทิกำลังร้อนๆ อุ๊ย ใส่ลงไปเบิดเลยนี่ นู่นแหละครับ ของชอบของมัก ร้านนี้ชอบซื้อมากินเป็นประจำ เวลากลับบ้านเลิกงานมาค่ำๆ ครับ มาครับผม มากินมาอยู่นำกัน นี่น้ำยาหมี่กะทิ ก็จะมีมากมายเลยนี่ มีทั้งเลือดไก่เนาะ มีทั้งชิ้นไก่สับ โอ้ เขาก็ใส่นำกันกับน้ำกะทินี่ นัวๆ หวานๆ ของรสชาติของมะพร้าวนี่ครับ นี่ต้องเน้นเน้นเน้นนัวๆ เลย งั้นเขาบ่เรียกว่าหมี่กะทิเนาะ คำแรกก่อน แจ่มๆ เลยครับนี่ มา สมหิวสมอยาก ตามใจปากชอบเลยครับ กลับจากเฮ็ดงานทำงานมาเหนื่อยๆ เนี่ยครับ กินของชอบแล้ว โอ้ย สุดยอด มีความสุข แจ่มๆ เลยครับ ก่อนนอนมื้อนี้เนาะ ผักสด กับอ่ำปลี กับแตงสดชิ้นใหญ่ๆ ของชอบเนาะ จัดเต็ม จัดเต็ม ได้เวลาหิวแล้วครับ บ่ต้องพูดมาก กินอย่างเดียว แซ่บๆ นำกันครับ มื้อนี้ครับ กินเลือดไก่ ชอบชอบ ผักแตง เข้ากันดีครับนี่ เสียงแมลง เสียงจิ้งหรีด ร้องบรรเลงเพลงให้ฟังพร้อมครับนี่ ยามค่ำมื้อนี้ ฟังแล้วสบายหู สบายใจ แจ่มๆ ครับ คำใหญ่ๆ ตามอยาก สุดยอด ยังไงก็ขอฝากขอบคุณกำลังใจ FC ทุกท่านที่ได้รับชม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับผม